ล่าสุดค่ะหลังจากที่ แอล วี นะคะมาลงที่น้องลิซ่าไปงาน แอล วี ล่าสุดเป็นโมเมนต์ที่ After party เล็กๆน้อยๆใช่ไหมคะเพราะว่าเขาถ่ายเป็นซีนรวมของศิลปินทุกคนและล่าสุดแอดได้เห็นคลิปนี้นะคะเอ็นดูหนักมากเป็นโมเมนต์ที่ทุกคนนั่งอยู่ที่โต๊ะนั่นเองนะคะสำหรับงาน After party แล้วก็ปรากฏว่าลูกสาวของเราก็ชนแก้วนะคะเพื่อนๆมีการเมาส์มอยด้านขวาก็จะเป็นพี่เจโฮปใช่ไหมแล้วก็พี่กงยูนะคะก็มีการถอดเสื้อออกไปละหมายถึงว่าเสื้อสูทพี่เขาอะนะคะแล้วน้องลิซ่าก็มีการชนแก้วประมาณนี้ซึ่งมีน้องลิซ่าเจโฮปค่ะพี่กงยูเนาะแล้วก็พี่ๆที่เขาอะเข้าไปร่วมงานด้วยกันนะคะใดๆคือลูกสาวของฉันไปสนิทอะไรกันเร็วขนาดนี้คะเนี่ยเอ็นดูมากๆเรียกได้ว่าพี่โฮปก็น่ารักมากๆนะคะเพิ่งเคยเห็นมุมนี้ของแต่ละคนเลยแหละเต้าลิศน่ารักมากค่ะแฟนคลับนะคะประสาทกินหัวกันคนไหนตายได้ตายได้เลยนะคะเนี่ยเพราะว่าลูกสาวพี่ก็สนิทกับทุกคนนะคะน่ารักเอ็นดูหนักมากไม่รู้ว่าจะโฟกัสอะไรก่อนดีนะคะเจโฮปกับน้องลิซ่ามีความเป็นไปได้ที่น่าจะรู้จักกันก่อนหน้าอยู่นั้นแล้วนะคะก่อนหน้านี้น้องลิซ่าเล่นคอนเสิร์ต Deadline World Tour พี่เขาก็ enjoy มากๆกับโชว์น้องลิซ่าโชว์เดี่ยวเลยเนาะส่วนพี่กงยูเนี่ยน่าจะสนิทงานนี้ปะคะเนี่ย skill การละลายพฤติกรรมก็คือคะแนนเต็มหนึ่งร้อยคงน้อยไปแล้วละจ้าซึ่งคลิปนี้เนี่ยไม่เกินจริงนะคะเพื่อนๆเพราะอะไรก่อนหน้านี้นะคะพี่ที่เป็น guest สุดพิเศษเขาก็เข้าไปแล้วก็ถ่ายน้องลิซ่ามาตอนที่ชนแก้วยืนอยู่เก้าอี้นั่นเองอันนั้นคือไม่เกินจริงเลยถ้าหากว่าคลิปนี้จะมีอีกนะคะน่ารักมากมายซึ่งอันเนี้ยมันน่าจะเป็นหลังจากที่เขามีการถ่ายอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ทุกคนมาปาร์ตี้กันโน่นนี่นั่นก็ว่าไปใช่ไหมคะน่ารักเพิ่งเห็นคลิปนี้ค่ะก็เลยนำมาเมาส์มอย enjoy สุดๆเลยค่ะเต้าลิสสนุกสนานให้เต็มที่ตอนนี้แม่แม่แฟนคลับหน้าทำลายคือหวีดกันฉ่ำแล้วจ้า
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I